สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ ถึงคิวราศีเมษแล้วนะคะ ดวงชาวราศีเมษประจำเดือนสิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เดือนนี้นะคะ เดือนสิงหาคมชาวราศีเมษจะเป็นยังไงนะคะ เป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ ก็มีทั้งตรงและไม่ตรงนะคะ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไพ่พรหมญาณนะคะ อวยพรอวยชัยให้ทุกท่าน นะคะ มี เส้นทางมีแนวทางในการใช้ชีวิตในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ โอเค ครบแล้ว แม่หมอจับให้ 12 ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า เดือนสิงหาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมษบ้างนะคะ ว้าว ราศีเมษนะคะ เฮ้ย ชาวราศีเมษเล็งไปไหนคะเนี่ย ว้าว เล็งการทำงาน เล็งอาสาไปไหน เล็งอะไรเอ่ย พระขันธกุมาร พระแม่อุมา โอ้โห ขยันทำงานเวอร์ <laughs> พระเกศมงคล อู้ เดินทางไปไหนเนี่ย เดินทางระยะสั้นๆไปไหนคะ พระพิรุณ สุขกายสบายใจ เอาอย่างนี้ดีกว่า พญาครุฑกับนางกากี ขงเบ้ง โอ้โห วางแผน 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 นางสีดา ขยันทำงานนี่ ไพ่ทำงานมาเพียบเลยนะคะ ใบสุดท้ายของชาวราศีเมษนะคะ โอ้โห บินคู่เลยนะเนี่ย ชาวราศีเมษ โอเค ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีเมษ นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นในเดือนนี้นะคะ โห ชาวราศีเมษเนี่ย เป็นคนมั่นใจนะ มั่นใจ รู้ว่าตัวเองชอบอะไร รู้ว่าตัวเองทำอะไรนะคะ แต่ในบางครั้งก็มีความสับสนในตัวเองก็เหมือนกันนะคะ เหมือนแบบ เอ๊ะ จะเลือกทางไหนดี ไปยังไงดีนะคะ แต่เป็นคนมั่นใจในทุกสิ่งอะ การเงินไม่ขาด การงานก็มั่นใจว่าตัวเองชอบอะไรทำอะไรนะคะ ส่วน ความรักก็มั่นใจในความรักนะคะ เป็นคนที่มั่นใจในความรักอะ โชว์เลยรักก็รัก เกลียดก็เกลียดอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยช่วงนี้นะ โหย ยังไงดี <laughs> เล็งท่องเที่ยวเลยนะคะ ตอนนี้เอาเรื่องทั่วไปก่อน รู้สึกว่าจะเล็งการท่องเที่ยวนะเนี่ยมีการเดินทางต่างประเทศ ต่างจังหวัด ต่างพื้นที่นะคะ เป็นการเดินทางที่แบบมีความสนุกสนาน ความสนุกสนาน ความสุขสบายอะไรประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกแบบได้นั่งได้พักอะ รู้สึกว่าเดินทางครั้งนี้มันจะมีความสนุกความได้พัก แต่ว่ามันก็มีหลายสิ่งให้วุ่นวายอยู่เหมือนกันนะคะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าคุณได้นั่งพักอะ ได้พักกับการเดินทางครั้งนี้ด้วยนะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องงานนะคะ เรื่องงานเรื่องเงิน ช่วงนี้เรื่องงานเรื่องเงินก็รู้สึก เหนื่อยกับเรื่องเงินเหมือนกันนะ รู้สึกมีภาระ รู้สึกภาระเยอะกับการใช้จ่าย กับค่าใช้จ่ายนะ ขยันทำงานมากเลยเนี่ย ขยันหาเงิน นี่ก็ขยันหาเงิน คือออกหาแต่เงินเพื่อภาระที่มีอยู่ อาจจะเป็นแบบค่าใช้จ่ายต่างๆในการท่องเที่ยว ค่าใช้จ่ายต่างๆในบ้าน นะคะ ประมาณนี้ แต่เงินมานะ เงินไม่ขาดนะคะ เงินมาเรื่อยๆไม่ขาด แล้วคุณก็ดูที่จะมีการวางแผนได้ดีเนี่ย ให้ผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือคุณเป็น เจ้าของชะตา เจ้าของราศีดีกว่า ต้องพูดอย่างนี้ค่ะ ให้คู่ของคุณหรือใครก็ได้ที่มีความสัมพันธ์กับคุณนะดูเงินให้จัดการวางแผนการเงินให้คุณ เพราะคุณขยันทำงานอะ ขยันขยันขยันทำงาน แต่ไม่ได้ใช้เงิน แต่ไม่ได้วางแผนการเงินดีขนาดนั้นนะคะ ให้คู่ของคุณหรือคนใกล้ชิดครอบครัวหรือใครก็แล้วแต่วางแผนการเงินให้คุณแล้วการเงินคุณจะดีนะ ส่วนการงานคุณมีความมั่นคงแล้วอะ การงานมีความมั่นคง งานอะไรยากๆคุณก็ทำได้หมด แล้วคุณขยันทำงาน งานไปได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ผู้ใหญ่ ให้ เขาเรียกอะไร ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนน่ะ นะคะ <laughs> เอ๊ะแม่หมอพูดอะไร แม่หมอยังไงค่ะ ก็คือการงานเนี่ย ดูแล้วการงานมั่นคง ผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุน เพราะคุณมีเป็นคนขยันน่ะ ขยันทำงาน งานเยอะ ทำงานเยอะอะ ขยันน่ะ ประมาณนี้ค่ะ คุณทำงานเก่ง ทำงานขยัน ขยันเพื่อใคร ขยันเพื่อครอบครัว เพื่อลูก เพื่อบุตรบริวาร เพื่อครอบครัวเลย แล้วก็ <laughs> นี่ไง อุปสรรคคือเนี่ยต้องใช้เงินเพื่อการเดินทาง โอ้โห นะ เดินทางเยอะมากเลยนะคะ เดือนสิงหา มีแต่การเดินทางอะ ทั้งการเดินทางทำงาน ทั้งการเดินทางท่องเที่ยวเลยนะ คุณวางแผนเดินทางเยอะเลยในเดือนสิงหาคมนะคะ แล้วไปเป็นคู่ด้วยนะ ไปกันเป็นแบบครอบครัวอะไรอย่างนี้ คุณเป็นคนขยันทำงานมาก ใจเย็นด้วย มีความสุขนะเดือนนี้ชาวราศีเมษนะคะ ไปท่องเที่ยวอย่างมีความสุขเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่าทำงานหนัก ยังทำงานเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่คุณรักประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรเลย แค่ใช้เงินไปกับครอบครัว ใช้เงินไปกับการทำงานนะคะ ส่วนคนโสด เอาอีกแล้วคนโสดเล็ง <laughs> คนโสดเล็งอีกแล้ว คนโสดวางแผนและเล็ง เล็งไปไหน เล็งหาคู่นะคะ แต่ว่า คู่เนี่ย คู่มันมาไว คู่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาในการดูนะ มาอีกแล้วอ่ะ อ่านหลายราศีในเดือนนี้นะ มีเกณฑ์ความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในแต่ละราศีของเดือนสิงหาคมนะคะ เกณฑ์ที่แบบการคบซ้อน การถูกหลอก นะคะ มาอีกแล้ว คนโสดให้ระวังการคบซ้อนการถูกหลอกนะ วันไนท์สแตนเนี่ย มาปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันเลย <laughs> คุณหมอพูดยังไง ประมาณนี้นะคะ ก็ให้วางแผนให้ดูดีๆดีกว่า ให้ดูนานๆนะ ใครจะเข้ามาในช่วงนี้นะคะสำหรับคนโสด ให้ดูนานๆ ให้ใช้เวลาไตร่ตรองนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจตกลงปรงใจในเดือนสิงหานะคะ ให้เลยไปก่อนหรือค่อยๆดูนานๆ ใช้เวลาในการศึกษานะ แล้วในบางคนก็ ส่วนใหญ่จะวางแผน ในการทำงานซะมากกว่านะ แล้วในบางคนก็มีการเริ่มต้นงานใหม่ด้วยนะคะ เหมือนแบบเอ้ยไม่มีประสบการณ์ในงานนั้น แต่คุณเป็นคนเก่งก็จะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะคุณเป็นคนเก่งอะคงเบ้งวางแผนฉลาดแกมโกง <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับดวงเดือนสิงหาคมของชาวราศีเมษนะคะ ไพ่สรุปเนี่ยพระนารายณ์ทรงสุบรรณ พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ คุณทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณตามเหตุและผลตามบุญที่คุณทำนะคะ คุณทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น อยากมีเงินก็ขยันทำงานนะคะ อยากได้ความรักก็รักเขาก่อน อย่าหลอกกันประมาณนี้นะคะ อยากได้บ้านก็ขยันทำงานเหมือนกันเลยนะคะ อยากได้อะไร ให้ตั้งใจทำสิ่งนั้นนะคะ ประมาณนี้คร่าวๆเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดินทางด้วยเนี่ย มีเกณฑ์เดินทางเยอะเลยในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีเดินทางปลอดภัยเที่ยวให้สนุก หรือเดินทางไปทำงานก็ขอให้ปลอดภัยทำงานได้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่เดือนหน้านะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ สวัสดีค่ะ